อันนี้เป็น ขั้นตอน การถ่ายทำวิดีโอนะครับ แบบเป็นแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ ใช้เป็นอะไร เรียนกล้อง VR ใช่ไหม
VR
เรียนกล้อง VR เอากล้องเสียบเข้าไปนะครับหันหน้ากล้องออกมา แล้วมองผ่าน แล้วเล็ง เล็งเป้าด้วยการ ใช้หน้าจอโทรศัพท์แทน บรรจุ นัดสุดท้ายโดนไหน
ไหนวะ
โดน9
โอเค
โอเค